สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาตามต่อนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกที่สนใจในสูตรวิธีลัดนะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็เป็นวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะหา2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับสูตรนะครับมักจะมา2ตัวบนและก็2ตัวล่างสถิติที่ผ่านมานั้นนะครับชอบมาที่2ตัวล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูทบทวนในสูตรแล้วก็ทบทวนในเรื่องของผลของรางวัลที่ออกมาก่อนนะครับ ทีนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาของเราคำนวณได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทั้งหมดนั้นจะมีเพียงแค่12ชุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลของกองสลากประกาศก็คือ258นะครับล่างออกที่82เพราะฉะนั้นเลข82ของเราก็มี82ก็เข้ามาตำแหน่งของ2ตัวล่างก็ถือว่าผ่านนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือในงวดก่อนหน้านี้นะครับไปเข้าที่1661เห็นไหมครับก็ถือว่าผ่านสถิติของ ชุดของสูตรนี้นะครับมีระยะในการเดิน10กว่างวดแล้วนะครับแต่แอดมินนั้นนะครับได้ยกและก็ตัดมาเป็นงวดที่1ที่ออกสื่อและอันนี้ก็จะเป็นงวดที่2ที่ออกสื่อไปแล้วก็ เข้าที่82ล่างนะครับทีนี้งวดใหม่นะครับเราจะได้ชุด12ชุดนี้แล้วจะมา2ตัวล่างหรือจะมา2ตัวบนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินจะขออนุญาตนะครับเขียนแผนผังแล้วก็ตารางนะครับแล้วก็ผลรางวัลสักครู่ครับ ครับทีนี้เราก็มาคำนวณกันนะครับในส่วนนี้เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราจะใช้สถิติจากงวดที่ผ่านมาก็คือ ในงวดก่อนนะครับรางวัลที่1ออกที่เลข077258ล่างออก82เราใช้แค่ รางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างรัฐบาลเท่านั้นนะครับสูตรแรกนะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข7ตัวนี้นะครับนำเลข7คูณ2นะครับ ใส่ตรงนี้นะ7คูณ2คงที่เหมือนเดิมนะครับ7 2 14ทดไว้นะครับ ก็จะได้เท่ากับเลข4นะครับบวกด้วยนะครับร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข2นะครับนำเลข2มาวาง ตัวนี้นะครับแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่าง หน่วยล่างของเรานะครับในงวดที่ผ่านมาก็คือเลข2นะครับ ก็นำเลข2มาวางนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายให้ท่านสมาชิกนะครับอย่าลืมบวก8คงที่ด้วยนะครับ เราก็จะได้4บวก2เท่ากับเลข6 6บวก2เท่ากับเลข8นะครับ8บวก8เท่ากับ16เอาตัวหน่วยก็คือเลข6เป็นตัวแรกนะครับตำแหน่งนี้ให้ท่านสมาชิกบวก1ก็เป็นเลข7บวก1ก็จะเป็นเลข8นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้นะครับเด่นชุดแรกก็คือ6 7 8นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในชุดที่2นะครับชุดที่2ก็คือเราจะใช้10รางวัลที่1ก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ นำเลข5บวก3คงที่ง่ายๆนะครับ เราก็จะได้ในส่วนนี้ก็คือเลข8เป็นตัวแรกนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข9นะครับบวก1คงที่ก็ไปเป็นเลข10เอาตัวหน่วยคือเลข0แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็คือบวก1ก็จะกลายเป็นเลข1แค่นี้เองนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับในสูตรที่1เราได้เลขเด่นก็คือ6 7 8นะครับในสูตรที่2เราก็ได้8 9 0 1นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาจับคู่กันนะครับเด่นนะครับ2ชุดนี้ จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับก็คือเราก็จะได้ในส่วนนี้ก็คือ68นะครับมาใส่ตรงนี้68 69นะครับ60และ61แบบนี้นะครับ ต่อมาก็คือ78 79นะครับ70และ71นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเลข8นะเลข8ก็เป็น88ตัวนี้ นะครับ89 80แล้วก็เป็น81นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะได้เพียงแค่12ชุดเท่านั้นนะครับ12ชุดนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าจะมานะครับ2ตัวบนหรือจะเป็น2ตัวล่างนะครับทีนี้นะครับวิธีการวิเคราะห์ของเรานะครับ แอดมินก็ได้บอกไปแล้วในส่วนของนะครับเด่นบนนะเด่นบนก็จะประกอบไปด้วยเลข8นะครับแล้วก็เลข9เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินขออนุญาต ติ๊กไว้ให้นะครับว่ามีเลข8อยู่นะ ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาบน นะ มันก็จะประกอบไปด้วย ที่เป็นดอกจันไว้ให้ นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับในการหา2ตัวบนถ้าสูตรนี้เป็นจริงนะครับถ้าสูตรนี้เป็นจริงนะครับ สูตรของเรานะครับเด่น10หน่วยบนของเราได้เลข4 5 6 7นะครับถ้าสมมุติว่าชุดนี้มาบนอีกครั้งนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ4 5 6 7เราก็มาวิเคราะห์กันนะครับเด่น10หน่วยของเราได้4 5 6 7เพราะฉะนั้นในสูตรนี้ก็จะมีเลข6นะ ก็จะเป็นในส่วนของติด4 5 6 7นะ7 8ตัวนี้ นะครับก็จะติดในส่วนของนะครับ4 5 6 7นะที่เป็นชุด10หน่วย ทีนี้นะครับเลข8มันก็ตกไปแต่ก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าจะใช้วิธีไหนในการตัดนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะมาล่างนะถ้าสมมุติว่าจะมาล่างนะครับเด่นมันจะมีเลข9นะครับเลข0แล้วก็เลข1เด่นสุดๆนะครับก็ให้วิ่ง9แล้วตัวนี้แอดมินจะใส่อย่างนี้ไว้นะครับก็คือ69 79และ89นะครับเลข0ก็เด่นนะ ของ2ตัวล่างก็60 70 80นะครับแอดมินจะใส่สัญลักษณ์อย่างนี้เอาไว้ เป็นเลขที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ชุดนี้ไม่ปักหลักนะก็ถ้าท่านสมาชิกสนใจและก็นำข้อมูลดังกล่าวไปใช้นะครับก็เลือกสรรนะครับตัวที่ชอบตัวที่ใช่ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะว่าในชุด เพียงแค่12ชุดนี้นะครับมันก็ตกอยู่เพียงแค่2ตัวท้ายเลขลอตเตอรี่นะครับ จะขึ้นบนหรือลงล่างมันก็อยู่แค่2ตัวรางวัลนะครับ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับอย่างงวดที่ผ่านมาเราไปหาซื้อ82ถ้าสมมติเราชอบ มันก็เป็น82นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็มีคนถูกสูตรนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็แอดมินก็หวังว่านะครับสูตรดังกล่าวนะครับการวิเคราะห์ต่างๆนี้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับอาจจะเลอะสักนิดนึงแต่ก็นะครับเราก็ดูแล้วก็เลือกสรรเอานะครับชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับ2ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวล่างนะครับชอบมา จะมาจริงๆหรือไม่นะครับเมื่อประจำวันที่แอดมินใส่ตรงนี้นะครับว่างวดประจำวันที่16 ธค 64นะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่3แล้วนะครับถ้าใครติดตามนะครับจะเป็นงวดที่3ที่ลงสื่อจะมาไหมนะครับสำหรับ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกดูแล้วก็พิจารณานะครับสำหรับคู่ชุดนะครับ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างมาฝากกับท่านสมาชิกตามนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซึ่งคลิปหน้านั้นแอดมินก็จะลงในส่วนของ วิ่งล่างตัวเดียวทั้งหมดนะครับที่แอดมินได้รวบรวมมาให้แล้วก็เราก็มาวิเคราะห์กันว่าเลขไหนที่เข้าแล้วก็เลขไหนที่หลุดนะครับอย่าลืมนะครับมีความสำคัญทีเดียวเพราะว่า วิ่งล่างตัวเดียวของเรานั้นก็เข้านะครับ แต่ก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มีสูตรใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็ต้องติดตามนะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ